เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ มา วันนี้เราก็มาพร้อมกับเสียงไมค์ช็อตว่ะโอ้โหเศร้าใจ อะไรกันนี่ มาตอนนี้ก็เห็นคนว่ะ ผมก็ได้ไปลองจูนเสียงไมค์แล้วแล้วก็ ดูเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้ไมค์แบบเสียงเบาขึ้นนะแล้วก็เสียงช็อตมันก็จะหายนะไม่รู้ว่าเป็นไรวะน่าจะเสื่อมสภาพเลยไมค์ผมนะใช้งานมันนานเกิน มาเดี๋ยวเราก็เข้าเรื่องกันเลยครับนี่เปิดกันเลย เฮ้ยมันหนีเราว่ะแล้วก็ตามกันเลย นี่เวลานี้คือยังมีคนฟาร์มว่ะ อันนี้คือดึกมากเลยครับแล้วก็ ยังมีคนเล่นนะ นี่เราก็มาตบสายฟาร์มดีกว่านะวันนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีครับ ดึกๆแบบนี้แหละต่างชาติเขาก็จะออกมาฟาร์มกัน ดูแร่สิอะไร โอเค ตอนนี้ก็เก็บมาให้หมดเลยครับ อาหารก็เอาครับตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ลองไปแถวถ้ำล่างนะนี่ มันก็ต้องมีคนมาฟาร์มแน่นอนครับ ตอนที่คนน้อยๆนี่แหละครับมันก็มีนะแบบคนไม่ชอบฟาร์มเนี่ยแบบตอนเวลาคนเยอะไงแต่พอเวลาคนน้อยปั๊บมันก็ออกมาฟาร์มกันไงนี่แหละครับเป็นเวลาที่ดีเลย มีตัวบินว่ะเฮ้ย มันบินอยู่บนเมืองเลยครับ เดี๋ยวเราก็ตามไปแบบเนียนๆผมว่ามันก็ต้องเห็นผมแน่นอนนะไม่เนียนเลยเนี่ย ดูดิ มาเปิดเลยแล้วกันครับ บินใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห ตัวมันวาร์ปว่ะ จะตายปะเนี่ย โอ้โหหลุดมือเฉย โดนไป3 นัดตามเลยครับตัวมันวาร์ปอ่ะผมยิงปั๊บเลยก็เหมือนกับมันจะหยุดบ้างแล้วก็วาร์ปบ้างนะ ตามเลยปล่อยให้หลุดมือไม่ได้ นี่คงไม่ใช่ตัวนี้นะ นี่ครับ มาสิ ฟับ ร่วงไปซะ ตัวนี้แน่นอน มีอีกไหม โอ้โหยูซี่ แล้วก็เป็นปืนลูกซองนะ นี่บัตรม่วง โอเค เก็บมาให้หมดเลยครับตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปสารต่อเลยครับเอาบัตรม่วงเลย ก็ไปเปิดนะ
Follow me.
นี่กำลังต้องการอยู่พอดีเลยครับเนี่ย เก็บให้หมดเลยครับแล้วก็เอาไปย่อยนะ นี่เอ้ย มีคนว่า ถือปืนซะด้วย ร่วงไปซะเพื่อน น่าจะเป็นตัวเดียวเองนะ เมื่อกี้มันโดนซอมบี้ไล่ว่ะ มาเดี๋ยวเราก็ไปย่อยของกันก่อนครับ ตอนนี้ก็ เก็บพวกใบมีดพวกนี้มานะ แล้วก็ไปย่อยเอาอะไร เดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกแน่ครับ ตัวที่ผมยิงเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราก็ รีบไปแล้วกันครับ ตรงนี้ห้องม่วงไหม ฟ้าโอ้โห การ์ดฟ้าว่ะ อดเดฟมีกล่องซะด้วย ตอนนี้ผมก็มีเป็นการ์ดม่วงไง เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ airport เลยครับ มันก็น่าจะเป็นห้องม่วงนะ airport เนี่ย แล้วก็ต้องไปเปิดนะ จะได้ใช้ของดีๆ ตอนนี้ก็ของที่ก็มีเป็น FAMAS เลยก็เป็น Uzi นะ อยากได้ M4 ว่ะตอนนี้เนี่ย เฮ้ย มีรถมาว่ะ โอ้โห รถหุ้มเกราะซะด้วย มา นี่ตัวนี้โผล่หัว ตายไปซะ เรียบร้อย โอ้โห มันไปแล้วว่ะ มาดูของซะหน่อยแฮป นี่ โอ้โห อะไรร้อยกว่า ผมว่ามันก็น่าจะมาฟาร์มเมืองนะเอ้ยเจอเราก่อนว่ะ มันไปแล้วว่ะ นึกว่าจะจอดรถแถวนี้แล้วก็มาบวกนะ อดบวกเลยครับ นี่เมื่อกี้มันก็จะ2คนนะแล้วก็คนที่อยู่ข้างๆมันตายไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็ เหลือแต่คนขับรถนะ มันก็น่าจะกลับแล้ว พาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ไปฟาร์มกันต่อแล้วกันครับ นี่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อย่างรวยครับ มีรถหุ้มเกราะ ไปดีกว่า แถวนี้มีบ้านซะด้วย บ้านบอดว่ะทุกคนนี่เป็นบ้านไม้ว่ะ เพื่อนมันก็ตามให้ผมมาเก็บของนะ ไม่รู้ว่า ผมว่าเขาก็น่าจะเจาะเลยนะบ้านนี้เนี่ยลองไปดูซะหน่อยแอป ทำไมเขาย่องวะเนี่ยมีคนอ่ะ โอ้โหเป็นรูเรียบร้อย เฮ้ย เสียงเท้า หรือว่าเป็นตัวที่ตามผมมาเมื่อกี้วะนี่ มีกลมือ เพิ่งบวกมาเลยนี่ว่า มีอะไรบ้างวะเนี่ยบ้านบอทเนี่ย เป็นบ้านไม้ครับมันก็บ้านบอทนี่มันก็มีหลายระดับเลยครับมีแบบเป็นไม้แล้วก็ เป็นเหล็กแล้วก็เป็นเหล็กไฮนะหินนี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีเปล่านะน่าจะมีครับ
Supplies are here.
นี่ มันก็มีตามระดับเลยครับของก็ จะมีเยอะตามไปเลยนะ นี่อันนี้เป็นบ้านไม้ครับก็มีแค่นี้นะของเนี่ย โอเค เก็บมาให้หมดแล้วก็เอาไปย่อยของพวกนี้เนี่ย มานี่เราก็ กลับกันก่อนแล้วกันแฮปตอนนี้ก็ กระเป๋าเต็มแล้วนะ ผมก็ไปฟาร์มยังไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย แล้วก็กลับไปเก็บกันก่อนแฮป มีคน raid บ้านว่ะทุกคน เป็นบ้านต่างชาตินะ เดี๋ยวเราก็ จะลองไปดูซะหน่อยแฮป ไปเอาปืนก่อนนะ นี่ ตอนนี้ก็คนในบ้านก็ off กันหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ ลองไปส่องดูนะ ไม่รู้ว่ากี่คนนะ นี่เซ็ตกระดูกก็พอแล้ว ปืน แค่นี้พอแฮปจะพอปะเนี่ย ไปน่าจะพอแฮปลองไปดูก่อนนะ มันก็อยู่หลังบ้านนี้เลยแฮป มันก็มีแบบว่าบ้านต่างชาตินะเขาก็ จะลองไปดูซะหน่อยแฮป มี scope ปะเนี่ย มีอยู่ มาพร้อมบวกเลยแฮปตอนนี้ก็ ไปแค่นี้ก็พอเลยนะ เซ็ตกระดูกแล้วก็เป็นปืนกลมือนะ มา ต้องได้บวกมัน raid แถวนี้ว่ะ ไม่รู้ว่ายังอยู่เปล่านะ ลองไปดูแฮปทุกคน บ้านข้างหน้านั้นเลยแฮป นี่เอาไม้ซะหน่อยเราก็ จะทำเป็นโล่นะ ผมว่ามันก็น่าจะอยู่แฮปแล้วก็ไปรอดักดีกว่านะ เฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านแฮป เห็นแล้วแวบแวบ ดูดิ มันยิงกันอยู่ไป ตอนนี้แหละมา อ้าวเฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย นี่ไง โอ้โห ร่วงไปหนึ่งแฮปสองคนนี่หว่า เฮ้ย อ้าวเฮ้ยชิบหายกระสุนบดโอ้โหเอาแล้ว เอาแล้ว โยนปืนดีกว่าแฮป นี่ทิ้งไปเลยแล้วก็ ปลดปล่อยดีกว่า ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โห กะว่าจะไปส่องดูเล่นๆนะนี่แฮปเริ่มมันเลยว่ะ เดี๋ยวเราก็จัดเซตเต็มแล้วเป็นชุดกระดูกไม่ใช่ชุดกระดูกดิเป็นชุดเหล็กแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวรอบนี้เราก็ พากระสุนไปเยอะๆเลยครับ นี่ กระสุนไม่พอว่ะไม่งั้นก็อาจจะยิงได้นะเมื่อกี้เนี่ยสองคนเนี่ย มาพร้อมเลยครับ บอกเลยครับว่าตอนนี้ผมก็ใช้2กระบอกเลยนะเอาไว้เป็นปืนรองครับนี่ เพราะว่าพวกนั้นเขา2คน มาสิ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาปืนผมคืนนะปืนเมื่อกี้เนี่ย อ๋อไม่น่าเลยเมื่อกี้ผมก็พากระสุนไปน้อยด้วยไง2แม็กแล้วก็ บวกอยู่กระสุนมันหมดอ๋อ ไม่งั้นคือดีแล้วเนี่ย หวังว่ามันคงยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่ไหม โอ้โห กำลังโดดเล่นเลยครับ มาสิ ตัดไม้ซะหน่อย เนียนไปครับมันยังไม่เห็นผมนะ2คนว่ะนี่ครับพวกเดิมเลย ปั๊บ ตอนนี้มันก็น่าจะเห็นผมแล้ว มาสิเพื่อน เอ้ยตัวนี้ดันมาแล้ว รวงไปหนึ่งเฮ้ยตอนนี้ผมเจ็บละชิบหาย ยิงได้ไหมเนี่ย รวงไป2ต้องงี้สิ ซ้ำเลย โอ้โห เลือดเหลือ16เล็บ เกือบตาย โอเคฉีดยาแล้ว เก็บของมาเลย อันนั้นเป็นเจ้าของบ้านนะ หวังว่ามันไม่ยิงผมนะ นี่ เพราะว่าเมื่อวานนี่คือเรายังมิตรกันอยู่นะมันก็น่าจะจำผมได้ครับ โอเค มันไม่สนใจผมว่ะ แสดงว่า มันก็น่าจะไม่กลัวผมครับนี่
Don't hit me! I'm on your side!
ไปดูบ้านมันซะหน่อยว่ะ เอ้ยปืนผมยังอยู่ปะเนี่ยลืมละ ยังอยู่นี่เกราะผมล่ะ อ๋อหายแล้ว
Nice!
ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับสำหรับคนเรดนะอ๋อ ผมว่ามันน่าจะมีเตียงอยู่แถวๆนี้นะเดี๋ยวมันก็ น่าจะมาอีกครับแล้วก็รอแถวนี้แล้วกันนะ นี่เก็บไปหมดเลย แล้วก็เอาไปดองในบ้าน พันแผลซะหน่อยแอป แต่ผมว่าผมดักอยู่แถวๆนี้ดีกว่าวะ ลองดูครับผมว่าพวกมันมาอีกไง นี่ใช้2กระบอกก็พอแล้ว เอ้ย มีตัวว่ะ ตัวเปล่าว่ะ อ๋อมันกำลังซ่อมบ้านอยู่แอปนี่ ดีที่ผมมาช่วยนะไม่งั้นก็อาจจะแตกก็ได้บ้านมันนะ ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าแฮป เอ้ย มีคนมาแล้ว เฮ้ยอ้าว มาจากไหนวะเนี่ยตัวบินเหรอโอ้โหแน่นอนแฮป จบแล้ว โอ้โหโคตรเนียนนะ นี่ ไปใหม่ดีกว่าแฮป เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าเราจัดของหนักไปเลยดีกว่าวะ นี่ เมื่อกี้2คนใช่ปะ นี่เดี๋ยวเราไปทวงของผมคืน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาจริงแล้วนั่นเองครับทุกคนนี่เอาจริงเลยว่ะ บอกแล้วว่าผมก็จะเอาปืน M4 นะแล้วก็ไปตบนั่นเองครับเพราะว่าจะไปเอาของคืนเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ใส่เป็นชุดเหล็กแล้วก็เป็นปืนยูซี่กลมือพวกนี้นะก็ต้องเอาคืนนั่นเองครับเยอะอยู่ รอเรียนไป บอกแล้วว่าเอา M4 ไปตบ มา ตอนนี้ก็ได้กระสุนแล้วนั่นเองครับ มาสิ บอกแล้วว่าตอนนี้คือส่วนมากคนก็จะใช้แค่แบบเป็นเกราะกระดูกนะยิงไปแค่ 3-4 นัดก็ร่วงแล้วนี่ เราโคตรก๊อตเลยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็อ้อมซะหน่อยครับเดี๋ยวผมก็จะลองไปดูนะว่าพวกนี้มันทำอะไรกัน โอ้โหเฮ้ย หลายคนยังวะ โอ้โห หลายคนอยู่ครับ แล้วก็ตัวนี้ทำไมมันแยกจากเพื่อนวะเนี่ย มาส่องบ้านผมว่ะเฮ้ย เดี๋ยวผมก็เอาคนนี้ก่อนแล้วกันครับ แสบไปดี ร่วงไปซานัดหนึ่ง55ครับโอ้โหก็แรง ตอนนี้ก็เพื่อนพวกเขาก็น่าจะตามมาแล้วเป็นไง M4 นั่นเนี่ย เก็บของกันก่อนดีกว่าว่ะ มันแอบอยู่ที่หินข้างหน้าครับ เฮ้ย ลูกซองอะ เสียงเท้าว่ะ ป่ะนี่ผมว่าเราอ้อมกันก่อนนะ ยืนทำไร ตัวนี้เจ็บแล้ว บอกเลยว่าใจสั่นแน่นอนนะเจอ M4 แบบนี้เนี่ย ร่วงไปอีกหนึ่ง ดันเข้าไปหาเล็บตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่คนนะ ชุบเพื่อน ร่วงไหมครับ เฮ้ยเยอะอยู่นะ โอ้โห กี่คนวะเนี่ย 4-5 คนเล็บ เฮ้ยมาเลยว่ะเก็บของ โอ้โห ตอนนี้คือผมคนเดียวด้วยไงลำบากแท้ ฉีดยากันก่อนนะแต่ก็ไม่ต้องไปกลัวนะเพราะว่าตอนนี้ปืนเราแรงครับนี่ ยิงสกัดไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมก็ขอเก็บของก่อน เดี๋ยวจะเก็บของไม่ทันนะถ้าพวกนี้มันมาเนี่ย โอ้โห ได้ปืนแล้ว อยู่ไหนบ้างวะเนี่ยเมื่อกี้จำได้ว่ายิงได้หลายคนเลยครับ คนเดียวเองอ่ะรอบนี้เนี่ย ไม่มีคนมาแล้วสวยเลยนะ มา เอ้ย ตัวบินมา เอาเฮ้ยอะไรกันนี่เซิร์ฟใจเย็นดิกำลังบวกอยู่ โอ้โห นี่แอปเมื่อกี้คือแหลกเลยนะ ใจเย็นสิเซิร์ฟ รวงไปอีกหนึ่ง กลมือแฮปโอ้โหเก็บมาเลยนะ ไป เดี๋ยวไปดูของซะหน่อยแฮป ตอนนี้ก็ได้ของเมื่อคืนเลยนะ นี่ ยังแหลกเลยแฮป หรือว่าผมแหลกคนเดียววะเนี่ย มาตอนนี้ก็ได้ของเมื่อคืนเลยครับนี่ เอา M4 ไปตบเลยนะดูดิเรียบร้อยครับ เก็บไปเลยได้ของเราคืนแล้ว ศพนี้ผมจำได้ว่ายังเก็บไม่หมดเลยครับ มาเก็บโอ้โหเสื้อเหล็กครับนี่ เมื่อกี้คือรีบไงไม่เก็บเสื้อเหล็กเฉย ยังอยู่ไหมผมว่าน่าจะไปกันหมดแล้วนะ เฮ้ บอกเลยว่าอย่างมันเลยนะเมื่อกี้เนี่ย3เลยไม่ใช่3ดิ4-5 คนเลยครับโคตรเอาแบบว่ายิงต่อเนื่องเลย ยิงปั๊บเลยก็มาเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเราก็ไปซ่อมบ้านกันก่อนครับตอนนี้ก็บ้านผมเป็นรูนะ นี่โอ้โห ดูสิ ใครมาเจาะวันนี้ มีคนยิงนอกบ้านด้วยไม่ต้องไปสนใจแล้ว ซ่อมบ้านกันก่อนนะ โอ้โหเดือดแท้แต่บ้านเนี่ยลองสำรวจดูครับเผื่อตรงไหนเป็นรูนะ นี่ตอนนั้นคือผมไปแย่งเรือพวกมันไงนี่มันก็ เลยไม่เอาบ้านผมครับแต่ก็ไม่แตกนะ โอเค ยังอยู่ดีครับบ้านเรา น่าจะปลอดภัย แล้วก็ค่อยมาอัปเกรดให้เป็นหินนะ ป่ะซ่อมนี่ครับกำแพง บ้านเราก็มีกำแพงด้วย ผิดเลย เอาให้เป็นแบบเดิมเลยครับ นี่ตรงนี้ก็ วางกล่องนะเอาไว้แบบว่ากระโดดขึ้นแอป ไป นี่ตรงนี้ก็ไปเอากระสุนมาใส่ซะหน่อยแอปแค่นี้ก็พอเลยนะบ้านเรานะ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากแอป โอ้โหยังบวกกันอยู่ว่ะเอาว่ะ โคตรเดือดเลยครับ มาก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยครับที่รับชมจนจบนะนี่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปละบ๊ายบายทุกคนนี่เราก็ค่อยมาเล่นใหม่นะบอกเลยครับว่าวันนี้คือเดือดจริงนะไป